สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอาจารย์สมจิต สิทธิ์หนฟันธงค่ะ ในการทำนายดวงรายสัปดาห์ระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมนะคะ จนถึงวันที่ สี่ กุมภาพันธ์นะคะ ท่านที่เกิดวันพุธกลางคืน ในเรื่องของการเงินนะคะ สัปดาห์นี้เป็นช่วงมุ่งมั่นหาทรัพย์ หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะคะ เพราะว่าดาวศุกร์ดาวตัวแทนการเงินโคจรไปสถิตในเรือนลาภะคือเรือนราหูนะคะ ดาวราหูจรมากุมจุดเกิดร่วมกับมฤตยูนะคะ ดังนั้นในมุมรายรับเนี่ยท่านก็หาเข้ามาได้มากนะคะ แต่ในมุมของรายจ่ายก็มีออกไปมากด้วยเช่นกันนะคะ ทั้งในเรื่องของการช้อปปิ้งออนไลน์นะคะ การซื้อโปรแกรมทัวร์ท่องเที่ยวเดินทางต่างประเทศทั้งใกล้ไกลนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้อย่าลืมแบ่งเงินการเก็บไว้ด้วยนะคะ การงานนะคะ ดาวเสาร์ดาวการงานโคจรได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีนะคะ ร่วมกันกับดาวราหูที่กุมจุดเกิดอยู่นะคะ ทำให้ท่านได้รับมอบหมายงานใหญ่งานใหม่เข้ามานะคะ ให้ต้องบริหารจัดการเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ ท่านได้รับการเกื้อกูลการสนับสนุนช่วยเหลือนะคะ จากเพื่อนร่วมงานเป็นอย่างดีนะคะ รวมถึงคำแนะนำจากผู้ใหญ่จากมุมดาวพฤหัสที่โคจรเป็นวินาศได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีอยู่นั่นเองนะคะ เคล็ดลับมงคลสัปดาห์นี้นะคะ อาจารย์ขอแนะนำให้ท่านบูชาเหรียญพระราหูเทวีโชคนะคะ คู่กันกับทาสุดยอดสีผึ้งพระแม่ลักษมีนะคะ เพื่อส่งเสริมเรื่องของโชคลาภนะคะ ความมั่นคงและความโชคดี ทั้งในเรื่องของการงานและการเงินนั่นเองค่ะความรักนะคะ คนมีคู่สัปดาห์นี้เปรียบเสมือนช้อนคู่ส้อมนะคะ ขาดสิ่งหนึ่งสิ่งใดไปไม่สมบูรณ์นะคะ คนโสดก็เป็นช่วงเนื้อหอมนะคะ สุขภาพนะคะ สัปดาห์นี้ก็จะมีอาการปวดเมื่อย ปวดล้ากล้ามเนื้อนะคะ ให้หาเวลาผ่อนคลายนะคะ ออกกำลังกายเพื่อกระตุ้นระบบการไหลเวียนของเลือด